สวัสดีค่ะ EP นี้ก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ EP ที่แล้วนะคะ ดิฉันก็ได้นำเสนอของเจอราร์ด จอห์น เชฟเฟอร์นะคะ EP นี้ก็เป็น EP ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ซึ่ง เจอราร์ด จอห์น เชฟเฟอร์นะคะ หรือ มีอีกชื่อหนึ่งนะคะ เขาเป็นปีศาจในคราบของตำรวจแสนดีนะคะ หรือการฆาตกรรมของเขาก็จะใช้ต้นไม้นะคะ เป็นการทรมานเหยื่อนะคะ แล้วก็ทรมานจนเหยื่อตายนะคะ ทุกๆครั้งที่เขาลงมือฆาตกรรมนะคะ เขาจะเป็นปีศาจนะคะนำเหยื่อไปที่ต้นไม้แล้วก็ไปผูกรัดนะคะ แล้วก็ทรมานข่มขืนจนเหยื่อตายนะคะ เขาทำเช่นนี้หลายๆครั้งนะคะ จนกลายเป็นฆาตกรในคราบปีศาจนะคะ หรือปีศาจต้นไม้นะคะ แห่งรัฐฟลอริดานั่นเองนะคะ เจอราร์ดนะคะ เป็นปีศาจในคราบตำรวจนะคะ ซึ่งเขาใช้ตำแหน่งหน้าที่ของเขานะคะ ในการหลอกลวงเหยื่อนะคะ ซึ่งเป็นการหลอกลวงได้อย่างง่ายดายนะคะ ทุกๆครั้งที่เขาหลอกลวงเหยื่อนะคะ เขาก็จะนำเหยื่อทุกรายนะคะ ไปไว้ที่ต้นไม้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ประวัติความเป็นมาเป็นไปและก็การฆาตกรรมของเขานะคะ มีเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ปีศาจต้นไม้นะคะ แห่งรัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ ที่มีประวัติดำมืดและเป็นที่เล่าขานจนถึงทุกวันนี้นะคะ ตำนานของต้นไม้ต้นนี้ก็เริ่มจากเมื่อเด็กชายชาวอเมริกัน ชื่อเจอราร์ด จอห์น เชฟเฟอร์นะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 1946 นะคะ ที่แอตแลนตา รัฐจอร์เจีย เชฟเฟอร์นะคะ เกิดมาในครอบครัวที่ห่างไกล จากคำว่าครอบครัวอบอุ่น เขามีพ่อที่ติดเหล้าและมักทุบตีเขาเป็นประจำนะคะ แต่กลับกันนะคะ พ่อของเขาไม่เคยทำร้ายหรือลงโทษอะไรพี่สาวของเขาเลย ด้วยเหตุนี้เองนะคะ มันทำให้เขาเกลียดเพศตัวเองและอยากที่จะเกิดเป็นผู้หญิง เชฟเฟอร์นะคะ รู้สึกเครียดแค้นและบูชาเพศหญิง ในเวลาเดียวกันเขาเริ่มจะขโมยเสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่ และยิ่งรุนแรงมากขึ้นนะคะ เมื่อเขามัดตัวเองกับต้นไม้และทำร้ายตัวเอง ซึ่งต่อมาต้นไม้ต้นนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางของการฆาตกรรมของเขาในเวลาต่อมานะคะ ในปี 1960 เขาและครอบครัวก็ย้ายมาอยู่ ฟอร์ตลอเดอร์เดล ฟลอริดา ในช่วงวัยรุ่น เชฟเฟอร์ก็เริ่มหลงใหลกางเกงในผู้หญิงจนกลายเป็นพวกถ้ำมอง โดยเฉพาะการแอบมอง กามกิจที่ผู้อื่นกระทำ ต่อมาก็เริ่มพฤติกรรมชอบฆ่าทารุณสัตว์ และร่วมเพศสัตว์ เริ่มจะขโมยเสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่ สำหรับแต่งหญิงนั้นเชฟเฟอร์อ้างว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารในสงครามเวียดนาม และเคยมีคนทดสอบ IQ ของเชฟเฟอร์ ก็พบว่า IQ เขานั้นอยู่ที่ 130 นับเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเลย ในปี 1966 ปีนี้เชฟเฟอร์ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยและต้องการจะมีอำนาจเหนือคนอื่น เชฟเฟอร์เลยได้มาขอเข้าร่วมเป็นสมาชิกของชุมชนนักบวชคาทอลิก แต่ก็ถูกกลับปฏิเสธเพราะนักบวชมองเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลในตัวเขา และในช่วงที่เชฟเฟอร์อายุ 20 ถึง 23 ปี เขาก็ได้เริ่มต้นการเป็นฆาตกรรมต่อเนื่อง ที่สุดแสนจะหรรษา ในช่วงนี้เขาได้ทำการฆ่าผู้หญิงและเด็กไปแล้วไม่ต่ำกว่า 8 คน หลังจากนั้นไม่กี่ปีต่อมาเชฟเฟอร์ก็ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ทำงานได้ไม่นานเขาก็ถูกไล่ออกเพราะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม หลังจากนั้นนะคะเมื่อปี 1971 ตอนนั้นเชฟเฟอร์อายุ 25 ปี เขาหันมาทำงานเป็นตำรวจแต่ทำได้ไม่นานนะคะ เขาก็ถูกไล่ออกเพราะเขาแอบค้นข้อมูลในแฟ้มตำรวจ และก็ได้ติดต่อผู้หญิงในแฟ้มเพื่อให้มาออกเดทกับเขา แต่เขาก็ไม่ละความพยายาม เชฟเฟอร์ก็ได้เข้ามาเป็นตำรวจในกรมตำรวจแห่งใหม่นะคะ และเพราะเชฟเฟอร์เป็นตำรวจนี่เอง เขาก็เลยสามารถหลอกล่อเหยื่อได้ง่าย เวลาที่เขาเห็นผู้หญิงบนท้องถนน เขาก็มักแสดงตัวเป็นตำรวจ แล้วยัดข้อหาอะไรสักอย่าง จากนั้นนะคะ พาขึ้นรถและพาไปหาที่ฆ่าที่ไหนสักแห่ง อาชีพตำรวจนี้เองทำให้การฆ่าของเขามันง่าย เหมือนปอกกล้วยเข้าปาก วิธีฆ่าเหยื่อแต่ละรายของเชฟเฟอร์นั้นก็จะคล้ายๆกันนะคะ โดยเขาก็ผูกเหยื่อไว้กับต้นไม้และเอาผ้ามาอุดปากเหยื่อ หลังจากนั้นเขาก็ลงมือข่มขืนและทรมานเหยื่อจนเหยื่อจะตายนะคะ จากนั้นอาจปล่อยทิ้งไว้หรือลากขึ้นไปบนต้นไม้นะคะ แล้วในช่วงปีระหว่าง 1969 ถึง 1972 นะคะ ก็เกิดคดีผู้หญิงหายสาบสูญและมีการพบศพพวกเธอในเวลาที่ต่างกันทำให้มีการเชื่อมโยงฆาตกรรายนี้เป็นไปได้ยากนะคะ ต่อมาเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม คศ 1972 ในขณะที่เชฟเฟอร์กำลังลาดตระเวนเพื่อที่จะเลือกเหยื่อ และเขาก็ได้เลือกเด็กหญิงวัยรุ่นอายุ 17-18 ปี โดยได้ทำเหมือนเดิมนะคะ คือการแสดงตัวและยัดข้อหาให้ จากนั้นก็พามาขึ้นรถนะคะ และขู่เหยื่อทั้งสองด้วยปืน แล้วพาเหยื่อทั้งสองลัดเลาะเข้าป่าละเมาะ มัดเหยื่อทั้งสองไว้กับต้นไม้ ในขณะที่เขาจะลงมือกับเหยื่อทั้งสอง เขาก็ได้รับการติดต่อด่วนจากสายวิทยุของตำรวจให้ไปตรวจพื้นที่ เชฟเฟอร์หันไปมองเหยื่อทั้งสองและคิดว่าทั้งคู่คงไม่กล้าหนีหรอก เขาเลยตัดสินใจปล่อยเหยื่อทั้งสอง พร้อมพูดว่ารออยู่ที่นี่แหละนะ เดี๋ยวจะมาจัดการพวกเธอ จากนั้นเขาก็ได้ออกไปปฏิบัติหน้าที่ไปตรวจพื้นที่ตามที่ได้รับแจ้งมา โดยที่เขาลืมไปว่าเขานั้นไม่ได้ปิดบังใบหน้ากับเหยื่อทั้งสอง และเมื่อเหยื่อทั้งสองเห็นเชฟเฟอร์ออกไปจากตรงนั้นแล้ว ทั้งคู่ก็รีบพยายามแก้เชือกที่มัดพวกเธออยู่ แล้ววิ่งเต้นไปยังสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดเพื่อแจ้งความ พร้อมกับแจ้งลักษณะรูปพรรณสันฐานของคนร้ายและชี้ตัว มันส่งผลให้เชฟเฟอร์ โดนจับกุมและคุกก็ขังเขาได้ไม่นาน เขาอยู่ในคุกแค่2 เดือนเท่านั้นก็ประกันตัวออกมา และนี่ก็เป็นฉากหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันว่าเขาได้รับการเรียกวอจากสถานีตำรวจนะคะ เขาก็พูดกับเหยื่อนะคะว่า พวกคุณสองคนต้องตกลงกันแล้วนะ ว่าจะให้ผมฆ่าใครก่อนนะคะ ชายหนุ่มถามหญิงสาวสองคนที่ถูกเชือกรัดคอไว้ด้วยเงื่อนที่ถูกบมมัดไว้กับกิ่งไม้ หญิงสาวทั้งสองถูกทำร้ายร่างกาย ถูกข่มขืน ขณะยืนด้วยการเขย่งปลายเท้า เชือกโอบรอบคอทั้งสองอย่างทรมาน เบื้องหน้าชายหนุ่มในเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ยืนมองหญิงสาวทั้งสองด้วยความใจเย็น ทันใดนั้น วอวิทยุประจำตัวชายหนุ่มดังขึ้น มีคำสั่งเรียกตัวเขากลับไปยังโรงพักโดยด่วน นั่นทำให้ตำรวจหนุ่มต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาโดยเคร่งครัด ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมก็กลับมาเพื่อปิดงานนี้ให้เสร็จ แล้วตำรวจหนุ่มก็จากไปทิ้งหญิงสาวทั้งสองคนถูกมัดคาไว้แบบนั้นนะคะ รัฐฟลอริดานะคะสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันนะคะสำนักข่าวหลายแห่งมักจะเรียกผู้ต้องหาคนร้ายผู้ก่อเหตุจากรัฐฟลอริดาว่า คนฟลอริดา คำนี้ถูกใช้กันเกร่อนะคะจนกลายเป็นมีมในโลกออนไลน์ใช้ล้อเลียนคนฟลอริดาที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นดินแดนที่มากด้วยอาชญากรรมและฆาตกรต่อเนื่องนะคะ แท้จริงแล้วสาเหตุที่คดีฆาตกรรมในรัฐฟลอริดาสูงกว่ารัฐอื่นๆเนื่องจากเป็นรัฐใหญ่ประชากรอยู่เยอะที่สำคัญคือกฎหมายที่รัฐบัญญัติในปี 1995 ทำให้สื่อมวลชนทำงานได้ง่ายขึ้น พวกเขามีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลการทำงานของตำรวจทุกอย่าง ข้าราชการรัฐมีหน้าที่ในการให้ข้อมูลทำให้ข่าวของฟลอริดามีความละเอียดมีข้อมูลที่มากมาย จนมีส่วนให้คนอเมริกันคิดว่ารัฐฟลอริดามากไปด้วยคนเลวนะคะ แท้จริงแล้วนะคะ รัฐฟลอริดาก็มีชื่อเสียงในด้านฆาตกรต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ที่รัฐแห่งนี้มีฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นตำนานหลายคนนะคะ มีคดีสะเทือนขวัญไม่แพ้รัฐแคลิฟอร์เนีย ผิดแปลกที่คนอเมริกันชอบใช้คำว่า Florida Man ให้ข่าวมากกว่า California Man นะคะ แม้จะเป็นเรื่องตลกในโลกออนไลน์ แต่นักฆ่าฆาตกรต่อเนื่องจากรัฐฟลอริดา ก็สร้างความสยดสยองให้กับสังคมและเหยื่ออย่างมาก ดังเช่นตำนานของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้นะคะ ชายในเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งควรมีหน้าที่ดูแลประชาชน แต่เขากลับเลือกทางเดินเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ที่ว่ากันว่าเขาสังหารเหยื่อไปกว่า 100 รายเลยทีเดียวนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของเจอราร์ด เชฟเฟอร์ ฆาตกรในเครื่องแบบ หญิงสาววัยรุ่น2คนนะคะ โบกรถเพื่อที่จะไปชมทะเล ทันใดนั้นนะคะ รถตำรวจก็เคลื่อนเข้าจอด ตำรวจหนุ่มนาม เจราร์ด ลงจากรถ เขาแจ้งว่าการโบกรถเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายในรัฐฟลอริดา ซึ่งเป็นเรื่องเท็จนะคะ แต่เขาจะไม่จับทั้งสองเด็ดขาด แต่แค่ตักเตือน หลังจากนั้นนะคะ เชฟเฟอร์ก็พาหญิงสาวไปส่งบ้านนะคะ แล้วนัดแนะพรุ่งนี้จะมารับพาไปดูทะเล ความกรุณานี้นะคะทำให้เหยื่อตายใจ พรุ่งนี้มาถึงอย่างรวดเร็วนะคะ เจราร์ดไม่ได้ใช้รถตำรวจมารับ แต่กลับเป็นรถธรรมดา เขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบ แต่เหยื่อทั้งสองก็ยังเชื่อใจขึ้นรถไปด้วยนะคะ รถไม่ได้พาไปที่ทะเลนะคะ เมื่อขับไปได้สักพัก ตำรวจหนุ่มก็ควักปืนสั่งให้หญิงสาวทั้งสองอยู่เงียบๆ ก่อนจะขับรถพาไปที่เปลี่ยว จับหญิงสาวมัดกับต้นไม้ เอาเชือกผูกคอไว้ แล้วลงมือข่มขืนทั้งสองอย่างโหดเหี้ยม ระหว่างที่เขากำลังถามเหยื่อว่าจะให้ฆ่าใครก่อน ผู้บังคับบัญชาก็แจ้งให้เขาเข้าโรงพักโดยด่วน นั่นทำให้เชฟเฟอร์ต้องผละจากเหยื่อเพื่อไปทำงาน ในเสี้ยววินาทีนั้นนะคะ เหยื่อแก้เชือกได้สำเร็จก่อนที่จะไปร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อเจราร์ดทราบเรื่อง เขาแจ้งหัวหน้าว่าได้ก่อเรื่องร้ายขึ้นมาเสียแล้ว ตำรวจหนุ่มบอกว่าเขาแค่ต้องการลงโทษหญิงสาวที่โบกรถ อยากให้รู้ถึงอันตรายที่ไว้ใจคนแปลกหน้า จึงพาไปจับมัด แต่มันเลยเถิดไปหน่อย ผู้บังคับบัญชาของเจราร์ดฟังแล้วก็ตัดสินใจไล่เขาออกพร้อมจับกุมชายหนุ่มทันที อย่างไรก็ดีนะคะ เจราร์ดติดคุกได้ไม่นานเขาได้รับการประกันตัวออกมาและนั่นก็คือความหายนะครั้งสำคัญสำหรับรัฐฟลอริดา ชายชาวฟลอริดาอย่างเจราร์ดได้กลับไปสนุกสนานในสิ่งที่เขารักอย่างมาก นั่นก็คือการฆ่า 1 เมษายน 1973 นะคะ คนเก็บขยะสำรวจป่า เก็บกระป๋องแล้วพบเศษซากชิ้นส่วนของมนุษย์ปรากฏขึ้น เขาแจ้งตำรวจทันที เจ้าหน้าที่พบว่ามีการฝังร่างสองศพไว้ที่ต้นไม้แห่งนี้ แล้วสัตว์มาคุ้ยเขี่ย ตำรวจใช้เวลาไม่นานก็ระบุตัวเหยื่อได้ ปรากฏว่าเป็นหญิงสาวสองคนที่หายตัวออกจากบ้านไปหลายเดือนก่อน แม่ของหญิงที่หายตัวไปแจ้งตำรวจ แต่เหมือนเจ้าหน้าที่จะไม่ทำอะไร เธอจึงตัดสินใจสืบคดีเอง จากการค้นหาจดหมายที่ลูกพูดคุยกับคนรัก เธอพบชายหนุ่มนามเจอรี่ เชฟเพิร์ด พร้อมที่อยู่ คนเป็นแม่เดินทางไปตามที่อยู่ แต่กลับพบภรรยาของเจราร์ดแทน ในช่วงเวลานั้นเจราร์ดติดคุกคดีทำร้ายร่างกายหญิงสาวอยู่ เมื่อตำรวจได้รับข้อมูลชิ้นนี้จากผู้เป็นแม่ พวกเขาจึงเพ่งความสนใจมาที่เจราร์ดอีกครั้ง คราวนี้นักสืบพยานยืนยันว่า เจราร์ดอยู่กับผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้าย แถมจุดที่พบศพก็เป็นจุดใกล้เคียงที่เจราร์ดเคยจับเด็กหญิงสองคน มามัดกับต้นไม้แล้วข่มขืนอีกด้วย ตำรวจขอหมายค้นจากศาลบุกเข้าค้นที่พักภรรยาของเจราร์ดและบ้านแม่ของอดีตตำรวจหนุ่มทั้งสองจุด พวกเขาพบบัตรประชาชนเหยื่อเสื้อผ้าทรัพย์สินคนตาย โดยแม่ของเจราร์ดโชว์กระเป๋าที่บอกลูกซื้อมาให้ แต่ปรากฏว่ามันเป็นของเหยื่อที่ถูกเขาฆ่าต่างหาก เท่านี้ก็เพียงพอจะแจ้งข้อหาชายหนุ่มได้แล้ว แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ตำรวจพบหนังสือที่เขียนเล่าวิธีการเลือกสรรหาเหยื่อ วิธีการฆ่า การใช้เชือกรัด การข่มขืน การทุบตี หนังสือให้รายละเอียดใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริง ในเวลาต่อมาตำรวจจะพบว่ามีเหยื่ออีก2รายที่ถูกเจราร์ดสังหาร เป็นเพื่อนบ้านของเขาเองที่หายตัวไป เจ้าหน้าที่เพ่งเล็งชายคนนี้ใหม่ นี่ไม่ใช่การกระทำของฆาตกรธรรมดา แต่เป็นการกระทำของฆาตกรต่อเนื่องเสียแล้ว เจราร์ดมีวัยเด็กที่แย่มาก เขาถูกพ่อติดเหล้าทำร้ายร่างกาย ตอนนั้นเขาหวังให้ตัวเองเป็นเด็กผู้หญิงเพื่อที่จะได้รอดจากการโดนพ่อทุบตี จากนั้นหนุ่มน้อยก็มีงานอดิเรก ชอบสะสมกางเกงในผู้หญิง เขาชอบขโมยกางเกงในเพื่อนแล้วมาสวมใส่ก่อนจะพบว่ามันทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างมาก ช่วงเวลานั้นเจราร์ดมักจะไล่ถ้ำมองดูเด็กหญิงละแวกบ้านอยู่เสมอ ในเวลาต่อมาพฤติกรรมหมกมุ่นก็ขยายตัวขยับฐานะ เจราร์ดเริ่มฆ่าสัตว์เล็กบางทีก็ตัดหัววัว มองดูพวกมันตายบางทีก็มีอะไรกับซากศพ บางทีเขาก็เดินเข้าป่าไปคนเดียว โดยสวมกางเกงในผู้หญิงที่ถูกขโมย บางครั้งก็มัดตัวเองไว้กับต้นไม้ทำร้ายร่างกายตัวเอง ขณะทำการช่วยตัวเองไปด้วย ความวิปริตของเจราร์ดยังไม่จบเท่านี้นะคะ เพราะอีกไม่นานเขาก็จะยกระดับ เรื่องแฟนตาซีชวนสยองให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น นั่นก็คือการฆ่าคนจริงๆนะคะ ทรัพย์สินของคนตายอยู่ในบ้านของเจราร์ดนั่นทำให้เขาถูกแจ้งข้อหาในทันที และคราวนี้เขาไม่ได้ประกันตัว ออกมาอีก แต่ถูกจับเข้าคุกระหว่างรอการพิจารณาระหว่างนั้น ภูมิหลังของชายคนนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มมากยิ่งขึ้น ปรากฏว่าตอนอยู่โรงเรียนเขาเคยมีแฟนสาว แต่พลันที่เด็กหนุ่มเล่าเรื่องแฟนตาซีอยากฆ่าคนขึ้น หญิงสาวก็บอกเลิกในทันที ในช่วงเวลานั้นนะคะ เพื่อนนักเรียนที่โรงเรียนร่วมกับเจราร์ดต่างจำเด็กหนุ่มสุดประหลาดรายนี้ได้ครั้งหนึ่ง เขาจับปลามาแล้วควักตาสดๆ ก่อนจะกลืนลงท้องท่ามกลางสายตาของเพื่อนโรงเรียนที่ช็อกกันหมดนะคะ ฉันรู้สึกโชคดีมากที่รอดชีวิตมาได้ หลังแม่บอกให้อยู่ห่างไอ้เด็กคนนี้ไว้ ในเวลานั้นนะคะ เจราร์ดไปเรียนต่อจบมหาวิทยาลัยพยายามสมัครสอบตำรวจแต่หลายครั้งเขาสอบตก ไม่ผ่านการประเมินทางจิต แต่ก็ยังเพียรพยายามจะเป็นตำรวจให้ได้ จนมาสำเร็จในที่สุดนะคะ เชื่อกันว่าเจราร์ดน่าจะสังหารหญิงสาว โดยเน้นเด็กหญิงวัยรุ่นอายุ 15-18 ปี มาหลายปีแล้ว เขาบอกว่าฆ่าเด็กไปประมาณ 80-110 คนนะคะ อย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่มีหลักฐานความผิดน้อยเกินไป พวกเขาหาศพ เด็กๆที่สูญหายในรัฐฟลอริดาไม่เจอ จึงตั้งข้อหาฆ่าคนตายแก่เชฟเฟอร์เพียง4รายเท่านั้นนะคะ แต่ก็เพียงพอให้ลากตัวเขาติดคุกตลอดชีวิตจนได้ ในเรือนจำนะคะ เจราร์ดอ้างตัวว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาไม่เคยฆ่าใคร เขาแค่นึกอยากเขียนนิยายเท่านั้น พร้อมย้อนไปว่าตอนเด็กครูเคยชมว่าเขามีพรสวรรค์ด้านการเขียน นั่นทำให้เขาคิดจะเอาดีเป็นนักเขียนเกี่ยวกับการฆาตกรรมออกมา ขณะเป็นนักโทษ เจราร์ดจะเขียนงานแฟนตาซีเกี่ยวกับการฆ่าคนออกมา และอ่านเสียงดังๆให้เพื่อนนักโทษได้ยิน แม้ในคุกจะเป็นที่รวมดาวร้าย ยอดอาชญากร ฆาตกรจำนวนมาก แต่ทุกคนต่างส่ายหน้าหนีและรังเกียจเจราร์ดอย่างมากนะคะ ยกเว้นเพียงฆาตกรต่อเนื่องผู้เป็นตำนานอย่างเท็ดดี้เท่านั้นนะคะที่ชื่นชอบและจะนั่งคุยเรื่องการฆ่าคนกับเจราร์ดเสมอนะคะ ภายในคุกนะคะเจราร์ดพยายามทำตัวเป็นดาราภายนอกคุกตำรวจพยายามสืบหาเบาะแสพวกเขาค้นพบเหยื่อที่ถูกชายหนุ่มสังหารอีกจำนวนหนึ่ง ทุกอย่างอยู่ระหว่างการรวบรวมเบาะแสเมื่อได้ข้อมูลเพียงพอแล้วก็จะไปสอบสวนเจราร์ดในคุกนะคะอย่างไรก็ดีฆาตกรรายนี้กลับยืนกรานว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์เขาขู่จะฟ้องนักเขียนที่เรียกเขาว่าฆาตกรต่อเนื่องเรื่องตลกร้ายก็คือแฟนสาวคนแรกที่เจราร์ดคบและเลิกกับเขาเพราะทนฟังอีกฝ่ายพร่ำเพ้อเรื่องแฟนตาซีเกี่ยวกับการฆ่าไม่ได้เธอกลับเติบโตทำงานเป็นนักเขียนเรื่องอาชญากรรมและได้กลับมาหาอดีตแฟนเก่านักฆ่า ทั้งสองร่วมมือกันเขียนหนังสือเกี่ยวกับตัวเจราร์ด เองและไม่ใช่ ร่วมกันเขียนแค่เล่มเดียวแต่กลับร่วมกันเขียนออกมาถึง2เล่มด้วยกัน หนังสือที่ทั้งสองร่วมกันเขียนนั้นล้มเหลวไม่มีใครซื้อแต่ข้อมูลที่หญิงสาวได้จากคนรักเก่าถูกมอบให้ตำรวจในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ระบุตัวเหยื่อเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมพวกเขาพบว่าหญิงสาวที่หายตัวไปหลายรายเคยเดทกับเจราร์ดทั้งสิ้นข้อมูลเหล่านี้ทำให้ตำรวจเริ่มสืบสวนข้อมูลได้มากขึ้น เมื่อพบศพหญิงสาวก็เริ่มมีการโยงว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเจราร์ดหรือฆาตกรต่อเนื่องรายอื่นหรือไม่ แต่ในเวลาไม่นานนะคะเมื่อหญิงสาวเผชิญหน้ากับเจราร์ดแฟนเก่าเพื่อถามถึงการฆาตกรรม อีกฝ่ายกลับโมโหและยืนกรานปฏิเสธพร้อมทั้งขู่จะฆ่าเธอนั่นทำให้กลายเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้พบหน้ากัน ในปี 1995 นะคะปีเดียวกันกับที่รัฐฟลอริดาออกกฎหมายให้สื่อมวลชนสามารถเข้าถึงข้อมูลการสืบสวนของตำรวจได้และเจ้าหน้าที่จะต้องหามาเพราะถือว่าเป็นข้อมูลสาธารณะ ปีเดียวกันนั้นนะคะเชฟเฟอร์ก็ได้จบชีวิตตัวเองเขาถูกเพื่อนนักโทษกระหน่ำแทงหลายแผลโดยแผลถูกแทงเข้าที่ตาเป็นจำนวนมากจนร่างพรุน มีดได้ปาดคอเจราร์ดจากหูด้านหนึ่งไปอีกหูด้านหนึ่ง ปิดฉากตำนานนักฆ่าสุดอฤโหดลงไปนะคะ การตายของเจราร์ดนะคะทำให้เจ้าหน้าที่เสียดายเพราะไม่สามารถเข้าไปสอบปากคำและยืนยันเหยื่อของเขาได้อีกมันทำให้ผู้สูญหายจำนวนมาก ยังเป็นได้เพียงผู้สูญหายไม่ใช่ผู้เสียชีวิตทำให้ครอบครัวของพวกเธอไม่สามารถรับรู้ความจริงและยังต้องเฝ้ารออย่างเจ็บปวดต่อไปนะคะ ในระหว่างติดคุกนั้นเจราร์ดถูกเจ้าหน้าที่สำนักงานสืบสวนกลางหรือ FBI เข้าไปสัมภาษณ์เพื่อเก็บข้อมูลเรื่องฆาตกรต่อเนื่อง คุณสมบัติวัยเด็กที่เขาถูกกระทำและการฆ่าสัตว์เล็กการมีแฟนตาซีเรื่องการฆ่าและ การชอบเอากางเกงในผู้หญิงไปใส่ ถูกเรียบเรียงเป็นฐานข้อมูลรับมือฆาตกรต่อเนื่องของ FBI ในเวลาต่อมา แม้จะมีเหยื่ออย่างเป็นทางการแค่4ราย แต่เจราร์ดก็ถือเป็นคนฟลอริดาสุดสยดสยอง น่าสะพรึงกลัว เป็นอย่างยิ่ง เจ้าหน้าที่ FBI ที่เคยสอบปากคำเขาบอกไว้ว่า ถ้าผมเลือก5อันดับฆาตกรต่อเนื่องสุดสยองที่ผมเคยสัมภาษณ์มาทั่วประเทศ เขาจะต้องอยู่ในรายชื่อนั้นด้วยอย่างแน่นอน สุดท้ายนะคะ ฆาตกรก็จบชีวิตลงนะคะ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม คศ 1995 นะคะ เขาถูกแทงในเรือนจำนะคะ โดยผู้อยู่ร่วมห้องขังที่ชื่อ วินเซนต์ ริเวรา ซึ่งเขาอ้างว่าเขาฆ่า เจราร์ด จอห์น เชฟเฟอร์ เพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับหญิงสาวทุกรายที่ตาย เป็นอันปิดฉากตำรวจนักฆ่าในที่สุด และต้นไม้ที่เชฟเฟอร์ หรือเจราร์ด จอห์น เชฟเฟอร์ ใช้เป็นที่สังหารเหยื่อนั้น คนทั่วไปมีความเชื่อกันว่าต้นไม้นี้เต็มไปด้วยปีศาจ โดยมีเรื่องเล่ากันต่อมานะคะว่าซาตานได้ยินเรื่องราวการฆาตกรรมของเจราร์ด จอห์น เชฟเฟอร์ และก็ได้เลือกให้ต้นไม้นี้เป็นสถานที่ใช้ในการบูชายัญ และเป็นที่ที่ปีศาจจะได้นัดพบกัน ผู้คนจึงพากันเรียกต้นไม้นี้ว่าต้นไม้ปีศาจแห่งฟลอริดา ผู้คนที่ไปเยี่ยมเยียนต้นไม้นี้ล้วนแต่พูดตรงกันว่ารู้สึกแปลกๆ และมักจะได้ยินเสียงประหลาดๆออกมาจากต้นไม้ หรือบางทีต้นไม้ต้นนี้อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจรอต้อนรับผู้มาเยือนฟลอริดาก็เป็นได้ และสุดท้ายเรื่องราวของตำรวจนักฆ่าผู้นี้ก็ถูกทำเป็นนิยายหลายต่อหลายเรื่อง เจราร์ด จอห์น เชฟเฟอร์นะคะ เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกันจากรัฐฟลอริดานะคะ อดีตเคยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ทำตัวเป็นคนดีช่วยเหลือรับผู้หญิงที่โบกรถ จากนั้นก็พาไปข่มขืนทรมานและสังหารนะคะ มันไม่ได้ชดใช้กรรมที่ก่อไว้ตามกฎหมายนะคะ มันตายอย่างผู้มีชัยค่ะ หลังจากฉากแรกนะคะ ที่เจราร์ดหรือว่าเชฟเฟอร์นะคะ ได้มัดผู้หญิง2คนเอาไว้ แล้วก็มีวิทยุเข้ามานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ วันที่ 27 กันยายน 1972 นะคะ เจราร์ดก็ฉลองการออกจากคุกโดยการทรมานและฆ่าซูซานเพรส อายุ 17 ปี และก็จอร์เจีย เจสซาฟนะคะ พร้อมกับฝังพวกเธอซึ่งการฆาตกรรมครั้งนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นการแก้แค้นในกรณีสองสาวก่อนหน้าที่เชฟเฟอร์อุตส่าห์บอกให้รอนะ จะกลับมาฆ่าแต่พวกเธอดันหนีไปซะงั้นนะคะสำหรับ เจราร์ดหรือ เจราร์ดจอห์นเชฟเฟอร์นะคะ มันคงเป็นเรื่องที่เขานั้นแค้นจริงๆนะคะ พอออกมาเขาเลยฆ่าเด็กหญิง2คนนะคะ ที่อายุใกล้เคียงกับเหยื่อที่หนีไปนะคะ และระหว่างนั้นที่ เจราร์ดนะคะรอการสอบสวนเขาก็ได้สังหารเหยื่อเพิ่มอีก6ราย เดือนธันวาคม 1972 นะคะ เจราร์ดปรากฏตัวในศาล ที่เหยื่อสาว2คนหนีรอดนะคะ มาจากเงื้อมือของเขาในคราวก่อน และเนื่องจากเจราร์ดเป็นคนฉลาดเขาใช้วิธีการต่อรองในชั้นศาลทำให้เขาโดนลดโทษจำคุกเพียง1ปี โดยรอทัณฑ์บนนะคะ ต่อมาในเดือนเมษายน 1973 มีการพบซากผู้หญิงที่หายไปรวมไปถึงสองสาวรายก่อนหน้าศพของเด็กหญิงเหล่านี้นะคะ เชื่อมโยงไปยังคดีพบศพหญิงสาวที่ตายค้างบนต้นไม้ก่อนหน้านี้ เนื่องจากปมที่มัดของเชือกมีลักษณะคล้ายกัน และสิ่งเหล่านี้ล้วนเชื่อมโยงไปหา เจราร์ด จอห์น เชฟเฟอร์ ทำให้ในช่วงเวลานั้นเองนะคะ นักสืบก็ได้ทำการสืบสวนและแกะรอยตรวจสอบชีวิตของเชฟเฟอร์ หรือเจราร์ดนะคะ หลังจากนั้นตำรวจนำหมายค้นไปบ้านของเชฟเฟอร์ และทำการค้นบ้านที่เขาอาศัยอยู่กับแม่ รวมทั้งการอ่านบันทึกที่เชฟเฟอร์ได้เขียนบันทึกอาชญากรต่างๆของเขาเอาไว้ ในห้องนอนของเชฟเฟอร์ตำรวจพบเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะ เกี่ยวกับคดีฆาตกรรมเหยื่อบนต้นไม้ ตำรวจพบภาพเขียนหลายภาพที่เหมือนศพในที่เกิดเหตุ สมุดบันทึกที่เขาเขียน พรรณนาการทรมาน ข่มขืน และฆ่าผู้หญิงที่เชฟเฟอร์เรียกพวกเธอว่าโสเภณี และนางเพศยานะคะ พร้อมทรัพย์สินส่วนตัวของเหยื่อไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับฟันเสื้อผ้าระบุว่าเป็นของผู้หญิง8คน และรายล่าสุดที่หายไปในปีล่าสุดนะคะ เมื่อเห็นแบบนั้นนะคะ ทางตำรวจจึงได้ทำการสอบสวนเพิ่มเติม โดยเริ่มต้นจากต้นไม้ที่เชฟเฟอร์ใช้เป็นที่ทรมานตัวเอง ทางตำรวจได้พบศพหญิงสาวอีกเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งแต่ละรายก็คือเหยื่อของเชฟเฟอร์ และศพที่พบเหล่านั้นนะคะ ล้วนแล้วแต่มีร่องรอยถูกมัดกับต้นไม้ก่อนจะถูกทำร้าย จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้ทราบว่าเพรสและเจสซับ ไม่ใช่เหยื่อรายสุดท้ายที่เชฟเฟอร์ฆ่าตาย เพราะในวันที่ 23 ตุลาคม 1972 มีคดีเด็กหญิงแมรี่ บิสโครินาอายุ 14 ปี หายตัวไปในขณะเดินเล่นในป่าละเมาะ ไม่กี่สัปดาห์หลังจากสองสาวถูกฆ่า และทางตำรวจก็ได้พบเครื่องประดับของแมรี่ในบ้านของเชฟเฟอร์ด้วยนะคะ ต่อมาในเดือนตุลาคม คศ 1973 เชฟเฟอร์โดนจับกุมในข้อหาเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่เริ่มขยายผลและพบว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับหญิงสาว 30 คนที่หายไป และพบว่าเป็นศพในบางส่วน การต่อสู้คดีในชั้นศาลนั้นดูเหมือนว่า เจอราร์ด จอห์น เชฟเฟอร์ จะต่อสู้คดีอย่างดุเดือดมาก และมีการพิจารณาคดีหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งเขาเสียชีวิตลงเสียก่อนที่คดีนั้นจะจบด้วยซ้ำ สุดท้ายเขาก็ตายอย่างสยดสยองภายในคุกนะคะ โดยที่เขาโดนผู้ต้องขังซึ่งเป็นผู้ร่วมห้องขังเดียวกันนะคะ แทงเขานะคะ แล้วก็แทงเขาหลายๆแผล โดยแทงเข้าที่ตาเป็นจำนวนมากจนร่างพรุนนะคะ และขณะเดียวกันก็ได้ปาดคอเจราร์ดหรือว่าเชฟเฟอร์นะคะ จากด้านหนึ่งของหูนะคะ ไปอีกด้านหนึ่ง นึกภาพแล้วสยดสยองจริงๆนะคะ สุดท้ายฆาตกรรายนี้ก็โดนฆ่าตายไปด้วย โดยที่ยังพิจารณาคดีไม่เสร็จนะคะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองนะคะ EP นี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก pantip.com medium.com sunsentinel.com นี่ dailynews.com ขอบพระคุณข้อมูลจากทุกๆแหล่งนะคะ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดคดีดังๆในเรื่องต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ ติดตามช่อง Sitcase Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ